สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานอินดี้ครับผม วันนี้พา เจ้าเชฟศรีโสธรนะครับ มาล่าง อัดฉีด ดูดคนกันนะครับหลังจากไปลุยงานทาง ศรีสะเกษ แล้วก็ จังหวัดยโสธร กับงานหลากงานหลวงงานพระป่า งานช่วยเหลือสังคมทั่วไป ตั้งแต่ช่วง วันสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบนะครับ วันอังคารที่ยี่สิบเมษายน สองห้าหกสี่ วันที่ยี่สิบมันมือครับพี่น้อง จะได้ถือโอกาสมาทำความสะอาดกันหน่อยๆครับ เครื่องมืออุปกรณ์ในการ อำนวยความสะดวกในการเดินทาง ให้เฮาได้สามารถไปใส่มาใส่ได้นะครับ กับพิกัดอยู่อันนี้นะครับ ตามเที่ยวแยกคลองตันกรุงเทพ การล้างรถล้างอาทิตย์นี่ก็จะอยู่ประมาณราคา สองร้อยบาทนะครับต่อคันสำหรับรถยนต์ แล้วก็ถ้าเป็นล่างธรรมดาก็ ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับ ร้านนี้นะครับ เอ็ม เอ็ม เอ็น Car Wax นะครับ ปกติเชฟไทยบ้านอีสานอินดี้ก็ซิมาล่างอยู่นี่ประจำนะครับ แต่ว่าการบริการทุกอย่าง การทำความสะอาด จะเป็นที่น่าประทับใจ เลยที่ล่างร้านนี่ประจำนะครับ มันเองก็ถือว่าเงียบนะครับปกติมีรถหลายบันไดปกติมาในใช้รถจอดเต็มอยู่ครับการล้างทำความสะอาด ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของอ ของตันนะครับแยกของตัน หลังจากล้างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวต่อไปแล้วก็ เอาไปเก็บไปทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ เอาไปจอดไปคือเก่านะครับส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้บันได ปกติเฮาก็จะได้ใช้ช่วง ไปธุระหรือว่ากลับต่างจังหวัดประมาณนี้นะครับถึงจะได้ใช้ บริการเจ้าเชฟศรีโสธร ดูแลกันไปครับพี่น้อง กับเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับในการเดินทางของเรา เดี๋ยวนี้ก็จะได้เป็นไพ่แล้วครับ หลังจากเข้าสู่กันมาเกือบ หกปีเต็มนะครับ เข้าหกปีเต็มกับการ สู่ส่งงวด กันทุกเดือนนะครับ ตอนนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกับการ กับร้านล่างรถนะครับพี่น้อง ล่างรถบรรยากาศของ การล่างติดทั่วไป อากาศร้อนครับมื้อนี้ ถือว่าร้อนหลายครับมื้อแรงอาจจะติดฝนตกก็ได้นะครับ เบิ่งจากตรง อันนี้ก็จะเป็นถนนเส้นเพชรบุรีนะครับ เส้นเพชรบุรี ตัดกับเส้นพัฒนาการนะครับตรงแยกคลองตัน ต่อไปน้องเพิ่นจะบรรยากาศกันไฟนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ กดติดตามน้ำเด้อครับพี่น้องที่ กดตามทาง ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้และทางเพจ เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ สามารถกดแชร์กดไลค์กด subscribe ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปพาพี่น้องไปทางไหนกะ พอกันเลยเก่าครับ ครับ ทาง เชฟไทบ้านอีสานดีสิพาพี่น้องไปมวนสิบ เซินทางใดหรือว่าสิพาไปชิมไปชม เป็นอาหารทางใดก็ฝากติดตามกันต่อไป สำหรับที่นี้ก็อยากลาไปก่อนนะครับ กับบรรยากาศ การทำความสะอาด บรรยากาศการล้างรถ ทั่วไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ